เห็นแล้วเนาะ
ไม่ยอมเห็นหรอก
นี่ไง tan 30อันสุดท้ายเท่าไหร่คะลูก tan 30 1ส่วนอะไร
1ส่วน2
1ส่วน root 3ส่วน tan 60คือ root 3นะ เราไปทำกันต่อนะคะ
ไม่ทำ
<laughs> 1หาร 1.732 เท่ากับ40 1หาร 1.732 เท่ากับ h ส่วน40งั้นหนูแก้สมการให้หน่อย1หาร 1.732 เท่ากับ h ส่วน40หาค่า h หน่อยค่ะ ออสติน เห็นหน้าจอใช่ไหม1หาร
No, I don't know.
1.732 เท่ากับ h หาร20หา h หาร40หาค่า h ค่ะ
I don't เห็นหน้าจอ
เห็นแล้วใช่ป่ะลูก เดี๋ยวไปดูซูมแป๊บ น่าจะเห็นนะ
I don't เห็นอะ
ไหนซูมวะ โอเค เดี๋ยวโชว์ให้ Share screen อ่ะ เห็นแล้วแหละครูว่าหนูเห็นแล้วอ่ะ
Not see.
<laughs> ข้อ20นะ1หาร 1.732 เท่ากับ h หาร
ไม่เห็นจริง
40งั้นทำให้หน่อยค่ะเหรอ
ๆฉันไม่เห็นจริงๆ
จริงป่ะ
จริงๆ
แมว
จริงๆแบบพม่าจริงๆเลย จริงๆจริง
เห็นแล้วใช่ไหมลูก
ๆไม่เห็น
อ้าว ไม่เห็นได้ไงวะ
I think I am ตาบอด
<laughs> เห็นแหละหนูแกล้งครูใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็นจริงๆอันนี้ไม่เห็นจริงๆ
นี่ไง ครูก็ยังแชร์อยู่เลยนะเนี่ย3 2 1อ่ะ
No, I cannot see.
นี่ไง เห็นแล้ว จริง
Cannot.
ครูก็เปิดหน้าจอแล้วนี่นา
But I cannot. Sadly, I cannot. Very sad.
อ่ะ
Cry.
1หาร 1.732 เท่ากับ h หาร40ค่ะลูก ออสตินคิดเลขสิ อ่ะ1หาร 1.732 เท่ากับ h หาร40หาค่า h ค่ะ1หาร 1.732 เท่ากับ h หาร40หาค่า h ให้หน่อยค่ะลูก อ่ะงั้นหนูช่วยครูเลย กำลังคิดใช่ปะ โอเคค่ะ
กำลังไปสโต๊กด้วย
<laughs> โอ้ เศร้าจุง
เออ โอ โอเคเห็นแล้ว
อ่ะ หนูต้องทำไงมั่งอ่ะ40หารอยู่ยายมาทำอะไรคะลูก
40หาร1.732ได้เป็น
อือฮึ
20.09กว่า
โอเคค่ะ งั้นเรามาต่อข้อ21นะคะ ซึ่งเป็น อีกชีตหนึ่งนะ หนู เดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอให้ ออตินรอแป๊บเดียวค่ะ ข้อ21อ่ะ21
มามูขอใส่ชุดหน่อย
ให้ไปแล้วนี่
ก็ตั้งอยู่ขนาดไม่เลย
<laughs> นี่มาแล้วมาแล้ว21อ่ะ21
ก็มาหยิบเปิดไฟสิตีน
ข้อ21นะ อ่ะ จากจุดที่อยู่ห่างจากเสา18เมตร วัดมุมเงยที่ยอดเสาได้45จงหาความสูงของเสาไฟฟ้านั้น18เมตร45องศา ห่างจากฐานเสาไฟ18เมตร วัดมุมเงยได้45ให้หาความสูงคือหาค่า h h คือตรงข้ามมุม 18 คือประชิดมุม ข้ามชิดไซน์คอสหรือแทน
ใช่
ค่ะ
เอ๊ะ แท่น
แทนโอเคแทน45เท่าไหร่คะอ๋อจำได้แล้วมั้งแทน45ได้ดี ความจำหนูแม่น ใช่ไหม
หรือเปล่า
แทน45อ่ะ นี่ไง หาสิคะลูกแทน45เท่าไหร่ หน้าจอเลยออตินบอกสิแทน45เท่าไหร่ 45อยู่ตรงกลาง แทนอยู่ด้านล่างสุด 45มุมนี้ใช่ไหม แล้วก็แทนก็คืออันล่างสุดหนูลากมาชนกันสิแทน45ได้เท่าไหร่
แทน45
อือฮึ
อีสนิ
เท่าไหร่วะ
หนึ่ง
โอเค ต่อเลย1เท่ากับ h ส่วน18 h เท่าไหร่คะ ข้อนี้ง่ายอ่ะออตินตอบได้เลยมั้ง1เท่ากับ h หาร18 h ได้เท่าไหร่คะ h ได้เท่าไหร่คะ คำตอบข้อนี้คือ กี่เมตร แทบไม่ต้องแก้เลยเนี่ย18หารอยู่ย้ายไปทำอะไรคะ
หนึ่ง
1คูณ 18ตอบเท่าไหร่ลูก
ได้ ได้18
โอเคค่ะ ข้อ22ทำเองเลยมะ22บันไดยาว5เมตร ทำมุม60หาความสูงถึงจุดที่บันไดพาดและระยะจากฐานกำแพงของบันได ยาว5เมตร นี่นะอันไดยาว5เมตร วางทำมุม60ค่ะลูก หาตรงเนี้ยหา x ว่ามันยาวเท่าไหร่แล้วก็หา h ใช่ไหมคะ หาความสูงจากพื้นก็ความสูงจากพื้นครูให้เป็น h นะ และระยะจากถังกำแพงครูให้เป็น x ray ขั้นแรกเราหา2อย่างเนาะ แอตตินจะทำยังไงต่อคะลูก หนูจะหาอะไรก่อนดีอะหา เอ็กซเรย์หรือหา h ก่อนดี
H. I think it's a H.
ด้านประชิดมุมคือข้ามใช่ไหม ส่วนตัวที่เรารู้ก็คือ ตรงนี้ใช่ไหมคือฉากข้ามฉากนี้ไซน์คอสหรือแทน ข้าม คือ h ฉากคือ5เมตร ข้ามฉากนี้ไซน์คอสหรือแทน
ใช่เอ๊ะ
ไซน์ถูกโลก
เออถูกแล้ว
ไซน์เท่าไหร่60ไซน์60เท่ากับ s ส่วน5ไซน์60หนูบอกครูดีเท่าไหร่
1/2
ไซน์60อันบนไม่ใช่1/2นี่นะไซน์นะคะลูก เอาใหม่ดิ ไซน์60ใช่ไหม เท่าไหร่เอ่ย ออสดูใหม่ออสดูใหม่ อือฮึ อ๋อช่วยครูด้วย
ขวาเอ้ย ซ้ายซ้าย
อ่า
ว่าแน่เลยเนาะ
อ๋อช่วยครูด้วย รูท 3/2นะ
H
ไซน์ 60รูท 3/2รูท3/2เท่ากับ
1.7 3 2
h ส่วน5หา s สิ ซึ่งรูท3ก็คือ 1.732
อะไร พวงมาลัยเหรอ
หาร2 เท่ากับ s หาร 5หนูหาค่า
แผงโค้งพวงมาลัย
s สิคะโลก
แผง ทำไมต้องขยับไปทางไหนซ้ายเหรอ
1.732 หาร2เท่ากับ h หาร 5
เฮ้ย ต้องดึงปลั๊กชาร์จออกก่อนมันไม่ให้สตาร์ท
หนูลองทำสิโลก คิดเลข
เต็มแล้วเต็มแล้ว99 99
อ๋อต้องทำอะไรบ้างคะลูก
ขอคริสแพรนี่
อือฮึโอเคเลยค่ะ เดี๋ยวรอ
What happened? What is happening?
1.732 หาร2เท่ากับ s ส่วน5ข้อ22
ว่า
It is 0.86.
ศูนย์จุดเก่งค่ะ หนูได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ใครผิดใครถูก ขั้นแรกหนูเอา 1.732 อ๋อ 0.866 เท่ากับ h ส่วน 5 ป่ะ งั้นหาค่า h ต่อนะคะลูก
ไม่พบที่
0.866 เท่ากับ h หาร 5 ออสทำต่อนะ คือหนูยังทำไม่ครบ
เออ
ทำต่อสิลูก
I am cry. That's
0.866 เท่ากับเพราะว่า 1.732 หาร 2 คงได้ 0.866 แต่ว่ามันมี h หาร 5 ด้วย หนูต้องหาค่า h ต่อด้วยค่ะลูก อ๋อทำต่อสิ 0.866 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ เพราะว่าหารอยู่ย้ายมาคูณนะคะ
โอ้ย อะไรกำลังเกิดขึ้น
ไม่เห็นมีเลย
คูณเลขยังเอ่ย
ขอขึ้นสักคือ
อือฮึ
แล้วให้ทำไงสตาร์ทแล้วขับ
4.33
ค่ะ เยี่ยม s ส่วน 5 เท่ากับ 4.3 เราได้ตรงนี้แล้วนะ 4.33 คราวนี้เรามาหาตรงนี้นะคะลูก ข้ามชิด ข้ามชิดนี่ไซน์คอสหรือแทน ข้ามชิดค่ะลูก ทำต่อนะยังไม่จบ ข้ามชิดไซน์คอสหรือแทน
ข้าวอยู่นะกินมอง
ข้ามชิดค่ะลูก ไซน์ข้ามฉาก คอสชิดฉาก แทนข้ามชิด ข้ามชิดคือไซน์คอสหรือแทนนะ
แล้ว เดี๋ยว
ได้ไหมเอ่ย ออดว่าอะไรคะลูก
เวลาสักคือ
ข้ามชิด ข้ามชิด
ทางนี้เหรอ
ข้ามชิด ข้ามชิดแค่นั้นค่ะลูกข้ามชิด ไซน์ cos หรือ tan นะ
Ten.
ข้ามชิด ไซน์ cos หรือ tan นะลูก
Ten.
โอเคเยี่ยมค่ะ tan งั้นครูทำต่อนะ tan ก็คือ tan 60ป่ะ tan 60หนูไปดูดี tan 60เท่าไหร่
รั้วใช่ไหม
tan 60ค่ะเรา
ไม่ชนนะ ไม่หมุนแค่พวงมาลัย
tan 60
ดูรั้วด้วย
ออสตินบอกครูดี tan 60เท่าไหร่ tan 60 root 3เนาะ root 3งั้นหนูทำต่อให้ครูนะ 1.732 เท่ากับ h ส่วน 4.33 1.732 เท่ากับ h ส่วน 4.33 หาค่า h ให้หน่อยค่ะ 1.732 เท่ากับ h หาร 4.33 ค่ะ x ชิด แต่จริงๆเอาคอสน่าจะง่ายกว่านะลูกคอสได้1ส่วน2 1ส่วน2เท่ากับ คอสข้ามฉากชิดฉากชิดคือ x ฉากคือ5อันนี้ง่ายกว่า1ส่วน2เท่ากับ h ส่วน5หนูค่ะค่า h ให้ครูดิเอาคอสดีกว่าคอส60คือ1ส่วน2เท่ากับ h ส่วน5หาค่า h ให้หน่อยค่ะ
Okay.
ออสตินโอมามันง่ายดีอะ1ส่วน2เท่ากับ h หาร5หนูหาค่า h ค่ะ
Converse school.
<laughs> โอเค ออสคิดเลขอยู่ใช่ไหมเนี่ย
คิสยู
โอเค เดี๋ยวรอนะ
เอ็มสโตร เอ็มฮับวิงสโตร
<laughs>
คิสเอมี
ใครเอวมีอะ อุ้ย หนูไม่สบายเปล่า ค่ะ ออส1/2 s หาร u อู่ย้ายมาคูณเป็น5 หาร 2ออสได้เท่าไหร่
คิดสักครู่ไอกำลังสมองผม
โอ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอ วิหนูมีสตาร์วอลโอ้ยไม่ใช่ หนูมีอะไรด้วยไหม
มีห้าบาท
คิดออกไหมเนี่ย เอากระดาษมาทดยัง อ่า อ่าค่ะ
แม่กำลังสโตร
ค่ะ ค่ะ
สักครู่
<laughs> ได้คุณครูรอ ออสตินคะ เดี๋ยวฝากเข้าใหม่หน่อยนะลูก เพราะว่ามันตัด เดี๋ยวเจอกันนะ
โอเค
โอเคค่ะ